เาเบิ้งน้กันเนาะเกย์ในทุกคนลราลุ้นโอ้โหจะเห็นบ่เนาะขอบใจเอฟซีผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฝ้าบันดาลให้สร้างลายการนี่มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่า ด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทาสบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเอซีเบอร์ทุกคนทุกคนเนาะที่เขามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สาวนกจะมาคขเข้อสงสัยส,สาลีทุกคนนี่สาวนกใดอ่าอันที เขาจะต็ดน้ำเนียวใม่จะเจะมาตรวจเบื้องสาวรีตรวจเบื้องว่าสาวาีมีลูกบอ่อหรือว่าเนี่ยแดงเนาะเาจะไปเบื้องน้ำกันทุกคนไปทำสาวรีน้ำกันสาวนกจะไปจอบสาวรีว่าเขาจะกวดตัวนี้เนาะเพราะว่าครั้งที่หนึ่งดาบุญนำไดเอาไปเ้เมีบ้านคนช่วยอยู่ทาง ให้คุณเลยเนาะอยู่ทางให้แต่ว่าโบสัาเร็จทุกคนเพราะว่าซาลีโบโยมมาคลิปนี้สนุกก่อไปซื้ออันตัวคันมามาแล้วสนุกก็จะเอามาจอบซาลีจะมาส่วนซาลีไปตัวเบื้องว่าจะเป็นยังไงเนาะจะมีโบหรือว่าโบมีเพราะว่าในช่วงที่สนุกกับเป้าปูน้ำโบอยู่นั้นมีคนมาลอยนอนกับซาลีเนาะ มีสองครั้งทุกคนครั้งที่หนึ่งก็พเขาอยู่นี่แหละแต่ว่านางออกไปบ้านแล้วออก็ไปบ้านก็เป็นมืออื่นจังมาเวา็มาเ้าสุฟังเรามาเล่าสุฟังว่าเพื่อนออกไปเพื่อนได้แจ๊ะประศัตมาเลยที่ส่งก็าสานกออกไปนอน้านบ,าบ่าวบุญนำไปบวชพอดีช่วงบ่าวบุญน,นำไปบวชเนาะมีคนมานอนนำอยู่ทางบ้านของเพื่อนพี่เละเนาะ แต่ว่ามาตอนนี้สาวนกก็จะมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนได้เบื้องทุกคนว่าสาวลีนี่จะมีลูกบบหรือว่าบบมีเนาะคาว่ามีเราก็จะได้พาไปกวดเบื้อง่าได้จากเดือนได้จากเดือนเนาะอ่ะโอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยวลุนไปทำกันทุกคนอ,คอ๋โอเคนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเอามาทำซอลี่ซอลี่เนี่ยอันนกปุทเนี้ยหรอปะพุทธิเนี้ยพุดเนี้ยวโอ้ตอนนี้ปุทเนี้ยวอยู่ตอนนี้นะนี่นี่ทุกคนอันเอ้ยนกอีบ็อกเด้อบังเด้อใส่เป็นก้อนเนาะอุ้ยคือออกงามเฮลี่ ăn nó nhiều xe được đâu hát thêm cái này càng này cái đấy càng mà đây à, nhiều mà ơn sợ ơi nóc đây bố bay bố bay cứ đâu vẫn <laughs> nhiều lẻo ăn nhiều nhiều là ăn nhiều ở à, ăn nhiều là tôm ở lơi tôm ừ. nhiều mà là cả ơn ơi nóc bố ơi nóc là hầu ăn hầu bè. แตดเบิ่งเฮาไปตรวจเบิ่งเนาะขึ nhiều, ้นบ่ปวดเหนวแล้ววะนี่บ่ปวดเหรอบ่ได้ปวดเหนวไปอันไปเหนวอยู่ห้องน้ําอยู่น้วห้องน้ํา่นละก็อันอันนี้ตเอามาอะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราลุ้นนํากันว่าจะเป็นแนวใดเนาะตอนนี้ซาลีเพิ่นก็ยังบ่ทันปวดวแท้ตอ่ เดี๋ยวพบกันตอนต่อไปทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เพื้นก็กำลังไปเนี้ยตื่นบ่เข้าไปเนี้ยเดี๋ยวห้างหนาวเนาะดีน้องเขึ้นออกมาแล้วตัวตัวองคุณเลยบ่กัวตัวของคุณเลยฮะเราลุ้นน้ำคันทุกคนลุ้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 นว่าจะเป็นอย่างไรเนาะว่าสาวดีจะมีลูกบ่หรือว่าบ่มีจะเกิดยังขึ้นจะเกิดอย่างไรเนาะ เราลุ้นน้ำกัน่ะเกียมทุกคนเดี๋ยวฮาสาวรีเอามาทางพีอเนาะเอายอ,อย,อเย,ยองกระโตฮันก็ได้บวะยองกระโตหันครับเด็ดยองกระโตเลยแบบทุกคนเราลุ้นกันเกียมเตรียม <laughs> ยวตวดขันสาวรีว่าจะเป็นแนวได้ Sari kan? No. Oh, bangunlah, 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 bangunlah. Ah, jadi, jadi, luka na, meja, meja, ber, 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 ber. Ha ber, enoi, enoi, na, way, nang, di, di, jadi, jadi, luka, jadi, ha ber, enoi, enoi, nu. Pak ni kahdih an, Sari, kuat an, kini, luka na. Ah, yangan, le, yangan, tor, le. ฮัหเบ,บิ้งงกำกันเนาะในทุกคนอรนอลุ้นจะเป็นแนวใดเนาะจุ่มเลยใช่ไหมลืมเลย bu de bơm mi nhỏ đi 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 mình hạ chung đồn vượt bọn lì เอ้ทุกคนปกตินี้เฮาตัวเนาะมันมันจะขึ้นนะถ้าว่าบุมีเนาะมันจะขึ้นอยู่คิดเดียวถ้าว่ามีมันมันจะขึ้นสองคิดแต่นีน่บุห็นอย่างเลยบุห็นมีอย่างเลยทุกคนขออนุญาตเด้อ hoa, sẽ hiện bò nóc, mình bo mì nhảy lên này, cứ bù khép nè, lì ở nhau nửa vời lì, tắt ở chỗ nào anh, nản hán, nhiêu, nghèo là toong, ôi nhiêu là toong, ao, é, mình nhảy bù khép เอาไปันคิ้มเลยเด็กคนเอ้ยฮ่าเนี่ยแต่ว่าคลิปนี้ก็คือว่าใครขอส่งใส่โบได้เถอทุกคนมันคือว่าบบขึ้นจากคิดเลยนะปกตินี่คันเท้าบบมีมันมันมันจะขึ้นมาคิดหนึ่ง đây nè mình bùn cẩn khí kít luôn ôi ai buồn nổ sông có buồn nung ơi nung sông này à mình men ở đây nọ ừm tuần nó nọ mới mà quét bưng tiêm nó ห้ามันหูว่ะเฮามีเฮามีเอโนยูนัอย่งนี้บ่หรือว่าบุมีห้ามันหูเนาะออฮ่ายังบุ๋มหูเงาทุกคนอ่อภารกิจของเฮาวันนี้คือว่ายังบัวทานสำลิดเนาะเพราะว่าเฮาบุู๋หัวสาลีมีหรือบุมีเถอะผัวเอ๊ะปกตินี่้านกเคยตว่าเนาะจุ้มมันก็จะขึ้นมาลวนเลย แต่นี่มันมันบขึ้นเลยนะมันมันบ่มีจะคิดเลยทุกคนฮ่ากับบทสร้างวานุเดี๋ยวเขาไปซื้อเบิ้งเอาอันมากมากวดเบิ้งเนาะว่ามันจะเป็นแนวาดไเอาโอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสนุกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเอยเดี๋ยวรอรุนกันคลิปนุกคนว่ามันจะเป็นแนวาดแทนเนาะอ่ะเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ฟกงหาขอกล้าวคำว่า สบายดีสบายดีเด้สบายดีบ๊ายบายขอบใจเอฟซผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่า ด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทาง